นายวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2566 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ขบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรภายในจังหวัดชุมพรเข้าร่วมกิจกรรม ณ อาคารอเนกประสงค์มณฑลทหารบกที่ 44 ค่ายเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร นายวิสาภูลศิริรัตน์กล่าวว่าวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2549 เป็นวันที่พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ทรงริเริ่มทดลองจัดตั้งสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้จังหวัดพิษณุโลกขึ้นจนประสบความสำเร็จถือเป็นสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยจากนั้นได้มีการจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นในทุกภูมิภาคของประเทศส่งผลให้เกษตรกรและสมาชิกสหกรณ์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจนเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2527 มติคณะรัฐมนตรีกำหนดให้วันที่ 26 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันสหกรณ์แห่งชาติจนมาถึงปัจจุบันครบรอบ 107 ปีของการสหกรณ์ไทยได้มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นตามลำดับและมีความสำคัญในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศจนรัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรว่าเป็นองค์กรที่เป็นฐานรากในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจและยังช่วยแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจและสังคมตลอดศตวรรษที่ผ่านมาจึงมีความมุ่งเน้นที่จะให้เกษตรกรรายย่อยและประชาชนทั่วไปรวมตัวกันจัดตั้งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเพื่อช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ต่อไปอย่างเข้มแข็งและเป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกอย่างแท้จริง